สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กนั่นนี่ บรรยากาศยามเช้า ต้อนรับแสงอรุณยามเช้านะครับนี่ บรรยากาศดีมากวันนี้เช้านี้ ตื่นมาก็ต้องทำหน้าที่นะครับนี่ หน้าที่ของเรา ความรับผิดชอบ นายของเราใกล้จะหายแล้วนะครับนี่ ขนุนขมับ เหลือแต่ขมับนะครับ แต่ลึงค์นี้เมื่อวานไม่ไหลแล้ว ที่ลึงค์นะครับ ไม่ลงลึงค์แล้ว เหลือแต่ขมับนิดหน่อย ขมับเล็กๆ น้อยๆ ยังหายไม่ขาดนะครับ ยังหายไม่ขาด แต่ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะหายตกมันแล้ว แต่ละเชือกก็ต้องเสิร์ฟอาหารก่อนนะครับนี่ เป็นอ้อยเชือกละมัดก่อนนะครับ กินยามเช้าแล้วค่อยเก็บกวาดนะครับนี่ เสียงนกกวักร้องนะครับ ปีนี้นกกวักจะเยอะมากนะครับ ปีนี้ เห็นลูกหลายแม่เลยนะครับ ลูกนี่เยอะมาก บางแม่สาม สี่ ห้า หก ก็มีนะครับ เยอะมากปีนี้ สำหรับนกกวัก น้ำก็เริ่มเต็มแล้วนะครับนี่ แต่ไม่เห็นเต่านะครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ทางไหนเต่านี่ ไม่รู้ว่าขึ้นอพยพไปอยู่น้ำ ไปหลบน้ำอยู่ตรงไหนนะครับ น้ำเยอะ เขาก็ขึ้นไปหาที่ปลอดภัยอยู่นะครับ หน้านี้ แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน ปีนี้ยังไม่เจอนะครับ เต่าใหญ่ เฮ้ย ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ก็สู้ทำงานไปนะครับ ไม่มีใครทำหน้าที่แทนเราได้ นอกจากตัวเราเอง สู้เพื่อวันข้างหน้านะครับ สู้เพื่อ ไว้ให้ลูกให้หลานทำต่อไป บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่รู้ แต่เรารู้อยู่แก่ใจ ก็ทำหน้าที่ไปครับ ความรับผิดชอบ เก็บกวาดขี้ช้าง หญ้าช้างต้องมี แต่ละวัน แค่นั้นจบนะครับ แต่ละวัน นี่ก็ไปตัดมาเมื่อวานครับ เรือ เมื่อวานก็พาพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็ไม่วาดไปแปลงปลูกหญ้านะเมื่อวาน พาไปเที่ยว พาไปเที่ยว เที่ยวบ้างบางที หลายวันนะครับ หลายวัน พาออกนอกสถานที่บ้าง พาไปเปิดหูเปิดตา เมื่อวานนี้ขี้ไก่ไหลนะครับ ข้างซ้ายเมื่อวาน กินอ้อยหลายวันแล้ว ขี้ไก่ออก อ๋อ ยี่เนาะ เมื่อวานขี้ไก่ออกนะครับพี่ใหญ่ ฝั่งซ้าย สังเกตได้เพราะว่า ลึงเริ่มมานะครับ ลึง สังเกตได้เพราะว่าขึ้นทับพรทิพย์นะครับ เมื่อวาน ตอนกลางคืน นี่สังเกตตรงไหนนะครับ มีน้ำนะครับนี่ รอยน้ำเมือกนะครับนี่ เมื่อวานจะเห็นชัดนะครับนี่ ที่ขายังติดนะครับนี่ ที่สังเกตพี่ใหญ่เราก็สมบูรณ์ครับ ช่วงนี้สมบูรณ์เต็มที่นี่ ติด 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 วาดเอ้ยวาด เต็มที่แล้วนะพี่ใหญ่เรา เต็มแล้ว ขมับเต็มแล้ว หลังจากที่กินอ้อยมาหลายวันแล้วนะครับ กินอ้อย ดูที่ขาก็รู้ครับ ขาฝั่งซ้ายนะครับ จะเยิ้มออกนะ สังเกตง่าย อยู่ที่การสังเกตครับ อยู่ที่การเรียนรู้ อยู่ที่ประสบการณ์ หลายสิ่งหลายๆอย่าง บวกกันนะครับ เป็นการเป็นควานที่ดีต้องรู้จักสังเกต ต้องรู้จักอาการ ว่าช้างเป็นยังไงนะครับ แต่ละ อันนี้แต่ละเชือก ต้องสังเกตอาการเอาเอง บอกไม่ถูกนะครับ แต่ละเชือก แต่ละเชือกช้างจะนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ นิสัยใจคอ โคกไปทำอะไรนะ โคกช่วงนี้จะสนใจ พรทิพย์มากนะครับช่วงนี้นี่ เพราะว่าเต็มที่แล้ว คึกมากนะครับพลายโค้กนี่ คึกจนคึกหนัก ขอตัวเก็บกวาดก่อนนะครับนี่ให้ภาพบรรยาย กว่าจะเก็บกวาดหลักเสร็จก็ใช้เวลานานนะครับนี่ แต่พลายโค้กนี้หันหลังให้ไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ ห้ามหันหลังให้เด็ดขาด ช่วงเขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เราต้องรู้นะครับ หันหลังให้ไม่ได้อันตรายนะครับ เข้าออกต้องเร็ว เวลาเก็บกวาดนี้ต้องเร็วนะครับ เก็บกวาดเราต้องมองช้างด้วย นี่นะครับ การอยู่กับช้างมันเป็นอันตรายนะครับ ทุกเชือก แต่ละเชือกนิสัยใจคอไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่แหละวิถีชีวิต มันอยู่ในสายเลือดที่เราต้องรับผิดชอบ อะไรสิ่งหลายๆอย่างนะครับนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอตัวทำงานก่อน